โอ้รัก อุตส่าห์พิทักษ์รักษาไว้ ชื่นชอชูใบ ปลูกรักไว้ไม้ ดอมดม พรวนดินรดน้ำเช้าค่ำรำชม แดดลมมิให้พัดโดนดอกใบ ฉันถนอมออมไว้ ชื่นชูชูใจไม่ได้มางเมิน ซ่อนรัก น่าน้อยใจนักรักร้างรา ปกปักรักษา ปลูกเจ้ามาหวัง ชมเพลิน สวัสดีค่ะเพื่อนๆน้อยทำสวนจ้า พาเพื่อนๆมาชม ผลผลิต ทางการเกษตรนะคะ ข้างบ้านข้างเรือนที่น้อยปลูก เอาไว้ใน พื้นที่เล็กๆนะคะ ซึ่งบ้านน้อยเองก็อยู่บน พื้นที่ที่ไม่ได้เยอะมากนะคะ แล้วก็ยังอยู่บนเกาะภูเก็ตอีกด้วยนะคะ ก็สามารถปลูกพืชผักเอาไว้กินเองได้นะคะ แล้วยัง พอที่จะแบ่งปันให้ ญาติๆแล้วก็เพื่อนๆได้ชิมด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะตัด สองหวีใหญ่ๆไปให้อาม่าสักสองหวีนะคะ เพราะว่า <laughs> อั่งเปาก็เยอะอยู่ เนาะแล้วก็เดี๋ยวให้เพื่อนที่ เขาให้ล้อรถยนต์มา ทำปุ๋ยหมักแล้วก็ปลูกผักทางด้านนู้นนะคะ สักหวีหนึ่งเนาะเดี๋ยวเขาจะมาเก็บผักนะคะ แล้วก็นำเปลือกมะพร้าวมาให้น้อยด้วยเนาะ เพื่อนกลับจากชุมพรนะคะ บ้านเพื่อนอยู่ชุมพรมีเปลือกมะพร้าวเยอะเดี๋ยวน้อยจะเอามาสับแล้วก็ปลูกหมักแล้วก็ปลูกมะเดื่อฝรั่งนะคะ ก็ให้เพื่อนสักหวีเนาะแล้วก็ให้เพื่อนมาเก็บพวกขมเบตงนะคะ ผักฉ่อยไปกินด้วยเพื่อนชอบนะคะ แต่เรากินไม่หมดก็แบ่งปันกันเนาะแบ่งกันไปแบ่งกันมาค่ะ มีความสุขมีความสุขค่ะเพื่อนๆอ่ะใครจะรับจะออเดอร์ได้นะคะ กล้วยหอมเขียวเตี้ยพันเตี้ยสุกก็เขียว ดิบก็เขียวนะคะ ส่งฟรีทั่วไทยค่ะ พอไปถึงก็ทำปุ๋ยได้เลยนะคะ ดำหมด อยากแบ่งอยากให้เพื่อนๆทานคนละลูกละลูกทำยังไงดีเนาะ ใครได้มาเที่ยวนะคะ ผ่านมาทางภูเก็ตไม่ได้ผ่านสิ ต้องข้ามสะพานสารสินนะถึงจะมาได้ไม่เรียกว่าผ่านไม่ได้นะคะ ต้องข้ามสะพานสารสินสวยๆมานะ ใครได้มาก็แวะมาหาน้อยทำสวนเด้อจ้ามากินอ้อยหวานๆในสวนนะคะ สดๆด้วยกันนะคะ ยินดีต้อนรับทุก ท่านทุกคนเลยนะคะ อ่าเดี๋ยววันนี้น้อยจะมาตัดอ้อยค่ะเพื่อนๆแต่ว่า อ่ะเดี๋ยวตัดเองแล้วกันนะคะ เพราะว่ามือเดียวเนาะอ่ะเดี๋ยวตัดลงมาแล้วพามาดูว่ากี่หวีนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ กล้วยก็ได้อยู่ตรงใกล้ๆกับอ้อยนี่นะคะ นี่ ที่น้อยตัดออกไปแล้วนี่ อ้อยลำใหญ่ๆยาวๆเลยค่ะเพื่อนๆดูนะคะ อยู่ใกล้กับกล้วย อันนี้น้อยแอบเอาไว้นะคะสองลำไม่ให้ใครนะคะ ไม่ขายนะคะ <laughs> เอาไว้ถ่าย <laughs> เอาไว้กินเอง นี่ในขณะที่น้อยตัดกล้วยนะคะ เจอน้องนกค่ะ น้องนกหล่นลงมาอ้าปาก ขออาหาร นกอะไรคะเนี่ย หิวละสิกำลังหัดบินค่ะ ตกลงมาจากต้นเงาะ อ้าว ให้น้องนกไปหัดบินต่อนะคะ เหนื่อยละสิ อ่ะ ไป วาง เอาไปจ้ะ ไปแล้ว กำลังหัดบินจ้ะ และนี่ก็คือ กล้วยหอมเขียวนะคะ ที่ น้อยได้ตัดแล้วก็ ล้างน้ำเนาะ วางไว้ตรงนี้ให้สะเด็ดน้ำนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะ นำไปใส่ตะกร้าใส่ ถาดเนาะ แล้วก็จะนำไปให้อาม่าสักสองหวีนะคะ อย่างที่บอกอั่งเปาก็หนักอยู่นะ เราก็ต้องรู้งานนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนหนึ่งหวี แล้วก็เราเอาไว้กินหนึ่งหวี เดี๋ยวให้อาม่าหวีใหญ่ๆเลยบ้านเขาหลายคนเนาะ เราเอาไว้หวีเล็กๆพอ เดี๋ยวปลูกใหม่ได้นะคะ นี่นะคะ ปลูกเอาไว้ก็ได้กินเนาะ ได้แบ่งปัน ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะคะ เห็นไหม กล้วยหอมเขียวพันเตี้ยนะคะ พันธุ์พื้นบ้านนะคะ ปลูกเอาไว้ใกล้ๆน้ำได้กินเลยนะคะ ต้นเล็กๆค่ะ ปลูกข้างบ้านได้เลยนะคะ ใครที่พอมีพื้นที่เนาะ วันนี้น้อยก็มาสั้นๆค่ะ พามาชมผลผลิตที่น่าภูมิใจนะคะ ปลูกรัก อุตส่าห์พิทักษ์รักษาไว้ ชื่นชอชูใบ ปลูกรักไว้ไม้ ดอมดอม ว่ากันไป ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้น้อยนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้ คิดหวังสิ่งใดอันเป็นไปในทางธรรมนะคะน้าหนวดบอก คิดหวังสิ่งใดอันเป็นไปในทางธรรม ขอให้สมดังมุ่งมา่ปรารถนาทุกท่านทุกคนนะคะ ฝากช่องพี่ต้อมนะคะ ไปดูการปลูกพืชผักสวนครัวสวยๆ การปักชำนะคะ ยอดพืชยอดผักต่างๆนะคะ แล้วก็ทำน้ำหมักต่างๆนะคะ รดราดพืช ผักในสวนครัวของพี่ต้อมนะคะ สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็ช่องพี่เอนะคะ เก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์ ไปดูวิธีการขยายหม่อนและมะเดื่อฝรั่งนะคะ ขยายแบบไหนที่จะทำให้หม่อนนอก แล้วก็มะเดื่อฝรั่งเนี่ยสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้เร็ว แล้วก็สามารถที่จะเจริญเจริญเติบโตในภูมิประเทศของประเทศไทยได้นะคะ ไปชมไปฟังเพลงเพราะๆจากน้าหนวดช่องเดโชสุอิน แล้วก็สาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงหม่อนดูแลหม่อนนะคะ การบังคับให้ออกลูกออกผลอย่างไรนะคะ ช่องเดโชสุอินนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆที่ส่งฮักมาอุ้มชู เติมคำว่าสู้ เข้าสู่หัวใจดวงนี้ ผู้หญิงตัวคนเดียว เดินเดี่ยวเหมือนญาติบ่มี ได้รู้จักคำว่าโชคดี ได้มีวันนี้เพราะมีแรงใจ